นี่เราก็อยู่กันที่ หาดปากเมงนะครับจังหวัดตรังนะครับเราก็เจอโครักโคนึงนะครับผมกำลังอยู่กันที่หาดปากเมงเราก็จะขอสัมผัสเขานะครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับ เด็กแว้นที่อยู่แถวนี้นะครับผม เราจะมาสัมผัสผีสองคนนี้นะครับ พี่มีความคิดเห็นยังไงกับเด็กที่ว่าแว้นส่งความเสียงดังมั้งครับ
ก็ว่าสร้างความมิตรภาพครับ
นะ
แบบสร้างความมิตรภาพมัน
อ่าครับ
อ่าเลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะมันบอกไม่ถูกอ่ะแบบบางคนมันคิดลายแบบนะ มันคิดแตกต่างกันครับ แค่นั้นนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาขอบคุณมาครับผม โอ้พ่อมีความรู้สึกยังไงกับพวกเด็กแว้นบ้างครับ
ก็ ไม่อยากนะลูกนะเพราะว่า เด็กวัยรุ่นมันก็ห้ามอยากใช่ไหม
มัน
แต่ว่าคือเราที่ว่า อยากสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านนะลูกเขามาเที่ยวก็ต้องการความสงบ เราอยากอยู่ใจชีวิตแบบสงบมันเข้าใจไหมลูก พอเด็กๆก็มาก ถ้าเกิดอันตรายพ่อแม่เดือดร้อน แต่ก็มันหลายอย่างลูกองค์ประกอบมันหลายอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะ มันอยู่ที่แล้วแต่ตัวบุคคล วัยรุ่นบางคนก็ดี วัยรุ่นบางคนก็ แล้วแต่ใครคิดว่าปันปลือปันปลือใช่ไหมลูก
คิดยังไงกับ เด็กแว้นเดี๋ยวเขามาแว้นส่งความเสียงดังมั่งอะ
อ๋อ ก็ แถวนี้จะไหม
ครับ
เด็กแว้นก็บางทีเรามานั่งถึงกับไม่อยากให้มี เสียงแบบนี้ ก็ไม่อยากให้เด็กแว้นมา เบิ้ลถอแถวนี้แล้วนั่นเลยคือเรามาต้องการพักผ่อนแถวนี้นะ
อ่า ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม มีความรู้สึกไงมั่งครับ
วีบค่ะ
เครียดค่ะ เครียด
วีบค่ะ
เครียดอย่างแรงเลย
เกลียดอย่างแรง
บ้านเครียดอย่าง
ก็ได้คำตอบแล้วนะว่าเกลียดอย่างแรงพวกเด็กแว้นกรุณาฟังด้วยนะครับผมขอบคุณครับ